ในชีวิตนี้คงไม่มีใครที่ไม่เคยทำผิด หากแต่ว่าเมื่อรู้ตัวว่าทำผิดแล้ว กลับตัวกลับใจเสียให้ทัน ก็คงไม่มีใครตราหน้าว่าเป็นคนบาป ดังเช่นชีวิตของเพน หญิงสาวเกิดในครอบครัวที่คนภายนอกเรียกว่าสลัม เพนต้องทนเห็นพ่อและแม่ทะเลาะเบาะแว้งกันมาตั้งแต่เด็ก หลังเลิกงานพ่อก็จะต้องตั้งวงดื่มเหล้ากับเพื่อนทุกวัน ส่วนแม่มีหน้าที่ทำกับแกล้มมาให้พ่อ ถึงแม้ว่าเงินที่จะซื้อข้าวสารมากรอกหม้อยังไม่พอ พี่ได้ค่าแรงทุกวัน เอาเงินมาให้ฉันซื้อข้าวบ้างสิ นี่อะไร เอาไปลงขวดเหล้าหมด แถมไม่พอยังลากเพื่อนมาดื่มเหล้าที่บ้านอีก จะให้ฉันเอากับแกล้มมาจากไหน ก็คนมันไม่มีเงิน อุสาแม่ของเพน แม้จะบ่นกับพ่อของเธอแบบนี้อยู่เสมอ แต่คำตอบที่ได้รับก็เหมือนเดิมทุกครั้งเช่นกัน ก็ไปหาเก็บผักบุ้งมาผัดไฟแดงก็ได้นี่หว่า แค่นี้ก็พอแล้ว ส่วนเรื่องเงินข้าไม่มีให้หรอกนะ เพื่อนต้องมาก่อนเว้ย เอ็งก็ออกไปทำงานนี่ จะมาขอข้าทำไมอีก ไปไป ไปหากับแกล้มมา ชักช้าอายเพื่อน อุสาอุ้มเพนซึ่งตอนนั้นยังเด็กมาก คีบเอาไว้ที่เอว แล้วเดินออกไปหาผักบุ้งตามที่สามีบอก เดินไปร้องไห้ไปด้วยความสงสารตัวเองและลูก ถึงแม้เพนในตอนนั้นยังเป็นเด็กน้อยและไร้เดียงสา แต่เมื่อเห็นแม่ร้องไห้ เธอจึงใช้มือน้อยๆนั้นปาดน้ำตาให้แม่อย่างแผ่วเบา เช็ดน้ำตาให้แม่เหรอลูก โถเอ้ย ช่างน่ารักจริงๆ อุสาพอจะยิ้มออก เพราะมีลูกตัวน้อยนี่แหละ เปรียบเสมือนกำลังใจของเธอ ส่วนผัวของอุสายิ่งนานวันยิ่งหนักข้อ วันดีคืนดีเขาก็พาผู้หญิงเข้าบ้าน และเริ่มตบตีทำร้ายอุสา นี่พี่จะทำเกินไปแล้วนะ พี่ดื่มเหล้าเมาหัวราน้ำ ฉันยังพอทนได้ แต่นี่พี่เล่นเอาผู้หญิงคนอื่นเข้ามายามฉันถึงในบ้าน แบบนี้ฉันทนไม่ได้แล้วนะ อุตส่าห์พูดกับผัวแบบนี้เป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ได้ แต่ทุกอย่างก็ลงเอยเหมือนเดิมทุกที รักและยังต้องอดทนกับการกระทำที่หยามเหยียดกันทุกอย่าง เพียงเพราะว่าอุตส่าห์ไม่อยากให้ลูกกำพร้าพ่อ เหตุการณ์หมุนเวียนเปลี่ยนไปแบบนั้น จนกระทั่งเพนเริ่มโต เห็นพ่อทำร้ายแม่ หรือพาผู้หญิงเข้าบ้านไม่ซ้ำหน้า แล้วแม่ก็ร้องไห้ จนเพนเริ่มรู้สึกว่าตัวเองนั้นเกลียดพ่อที่มักจะทำให้แม่เสียใจ จนมาวันหนึ่ง พ่อของเพนกลับมาถึงบ้าน เขาก็พบว่าบ้านน้อยที่เคยอยู่กับลูกและเมีย ตอนนี้ไม่มีพวกเขาอีกแล้ว เออดี ไปกันให้หมด และไม่ต้องกลับมาแล้วโว้ย แทนที่เขาจะรู้สำนึก แต่กลับทำท่าทางที่หยิ่งจองหองไม่สนลูกเมีย อุสาได้พาเพนหนีมาอยู่กับพี่สาวที่บ้านต่างจังหวัด คนที่นี่ทำไร่ทำนาเสียส่วนใหญ่ พี่สาวของอุสาที่มีชื่อว่าเสริม ก็ยินดีที่จะให้น้องกลับมาอยู่ด้วย เพราะเสริมเองก็ไม่มีครอบครัว เสริมรักและเอ็นดูหลานสาวอย่างเพนเอามากๆ ในทุกๆวันหน้าที่ในการดูแลเพน เสริมก็จะเป็นคนทำทุกอย่างแทนอุสา และเพนเองก็ติดป้ามากด้วย เรื่องราวชีวิตของอุสาและเพนนั้น ดูเหมือนไม่น่าจะมีปัญหาอะไร จนกระทั่งเพนเริ่มโตเป็นวัยรุ่น และเธอก็เริ่มมีความรัก คืนนี้ให้เราไปรับเธอนะ บอกแม่ว่าไปทำรายงานบ้านเพื่อนก็จบ แฟนของเพนที่มีชื่อว่าอาจอ้อนวอนหญิงสาว แถมยังสอนให้เธอไปในทางที่ไม่ดี อยากให้หญิงสาวโกหกแม่กับป้า ว่ามีความจำเป็นต้องออกจากบ้านตอนกลางคืน จะดีเหรอ ถ้าป้ากับแม่รู้เอาเราตายแน่ พรุ่งนี้ค่อยเจอกันที่โรงเรียนสิ เพนไม่กล้าทำตามคำแนะนำของอาจ เพราะเกรงว่าจะเกิดเรื่องใหญ่ขึ้นหากเธอโกหกแบบนี้ ไม่เป็นไรหรอกน่าแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวเอง เรารับรองว่าจะมาส่งเธอไม่ให้ดึกมาก อาจพยายามคะยั้นคะยอ เพราะเขาอยากจะมีเวลาอยู่กับหญิงสาวตามลำพังเพียง2 ต่อ 2 ตามประสาคนรักกัน และอยากจะทำอะไรก็ได้ตามอำเภอใจ โดยที่ไม่ต้องอยู่ในสายตาของผู้ใหญ่ เพนไม่อาจทัดทานคำอ้อนวอนของแฟนหนุ่มได้อีกแล้ว ประกอบกับช่วงนี้เป็นช่วงวัยหัวเลี้ยวหัวต่อ วัยรุ่นอย่างเธอก็ต้องการทำอะไรที่ทำให้รู้สึกตื่นเต้นบ้าง เพนคิดว่าบางทีการโกหกแม่อาจจะไม่มีอะไรก็ได้ แม่คงไม่รู้ไปเสียทุกเรื่อง แม่จ๋า คืนนี้หนูขอไปนอนบ้านเนยนะจ๊ะ พอดีว่ามีรายงานกลุ่ม ถ้าเราทำแค่ที่โรงเรียนไม่เสร็จแน่ อีกอย่างงานต้องส่งพรุ่งนี้แล้ว ต้องทำให้เสร็จภายในคืนนี้เลยนะแม่ ด้วยความไว้ใจลูกสาว คนเป็นแม่อย่างอุสาก็ยินยอมตกลง ให้ลูกสาวไปบ้านเนย ตามที่ลูกกล่าวอ้างมา ส่วนป้าเสริมของเพน แกก็ไว้ใจเพนเช่นกัน อย่ากลับดึกนะลูกมันอันตราย ทำรายงานเสร็จแล้วก็รีบกลับ เมื่อทุกอย่างเป็นไปตามแผน ดังนั้น หลังจากเลิกเรียนแล้ว เพนก็นั่งซ้อนรถมอเตอร์ไซค์ของอาจออกไปจากโรงเรียนอย่างมีความสุข ทั้งสองคนใช้เวลาที่มีร่วมกัน จนทุกอย่างเกินเลยไปมาก เจ้าอาจมันพาลูกเต้าใครมาบ้านน่ะ พามาทีไรก็เห็นแต่พากันไปคลุกอยู่ในห้อง ระวังท้องระวังไส้เอานะ แม่ของอัดไม่ค่อยชอบใจนัก ที่เห็นลูกชายวัยมัธยมพาหญิงสาวเข้าบ้านเป็นประจำ เมื่อมีครั้งแรกก็มีครั้งที่สองครั้งที่สามตามมา ในเรื่องของการโกหกแม่และป้า เพื่อไปคลุกคลีอยู่กับอัด เพนเริ่มได้ใจ อยากจะออกไปใช้ชีวิตอยู่กับแฟนหนุ่ม ทั้งๆที่ก็ยังเรียนไม่จบ แต่ติดที่แม่กับป้ายังไม่รู้ เรื่องที่เธอแอบไปทำไม่ดีเอาไว้ เอ็งไม่แปลกใจเลยเหรออุสา พี่ว่าพักนี้เพนมันดูแปลกๆไปนะ ไม่ค่อยอยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือน เหมือนแต่ก่อน มีแต่จะขอออกไปนอกบ้านทุกที บางทีก็กลับดึก แถมใครที่ไหนไม่รู้มาส่งถึงหน้าบ้าน บางทีพี่แอบมอง ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นผู้ชายนะ ป้าเสริมเริ่มรู้สึกสงสัยกับพฤติกรรมของหลานสาวแล้ว ส่วนอุสาก็ไม่ได้พูดอะไร เพราะเธอนั้นเริ่มผิดสังเกตในตัวเพนมานานพอสมควร เหมือนตามที่พี่สาวพูดไว้ไม่มีผิดเพี้ยน นี่จะออกไปไหนอีกละเพน มันหัวค่ำแล้วนะ แล้วดูแต่งเนื้อแต่งตัวเข้า อุสาเห็นลูกสาวแต่งหน้าทาปาก ถือกระเป๋าเหมือนกำลังจะออกไปข้างนอกจึงได้เอ่ยทัก โธ่แม่หนูโตแล้วนะ หนูจะไปไหนก็เรื่องของหนู ไม่ต้องรายงานแม่ทุกอย่างหรอกมั้ง เพนทำหน้าเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งคล้ายอยากจะออกไปจากที่นี่เต็มแก่ ทำไมหนูพูดกับแม่แบบนี้ล่ะลูก โตแล้วอย่างนั้นเหรอ นี่ยังอยู่มัธยมสี่เลยนะ จะทำอะไรก็ให้ระวังตัวเองจะเสียหาย นี่มีแฟนแล้วเหรอ ป้าบอกว่าเคยเห็นผู้ชายมาส่งที่บ้าน อุตสาถามลูกสาวด้วยความเป็นห่วง มีแล้วหนูมีแฟนแล้วได้ยินชัดไหม ทีนี้หนูไปได้หรือยังล่ะ เสียเวลานะแม่ คำตอบของลูกสาว และอากัปกิริยาที่เพนแสดงออกมาทำให้อุสารู้สึกใจหาย ลูกมีแฟนแต่แม่ไม่เคยคิดจะต่อว่า แต่นิสัยที่เปลี่ยนไปแบบนี้ทำให้อุสารู้สึกเสียใจเป็นอย่างมาก อุสาได้นำเรื่องนี้ไปปรึกษาพี่สาวของเธอ เผื่อจะได้ช่วยกันหาทางแก้ไขต่อไป เด็กมันจะมีแฟนเราอย่าไปห้าม ไม่งั้นมันจะเตลิด เอาแบบนี้สิ บอกให้หนูเพนพาแฟนมาเที่ยวที่บ้านบ้าง ให้ได้รู้จักมักจีกัน ลองดูนิสัยใจคอว่าจะไว้ใจได้หรือเปล่า เสริมป้าของเพนแนะนำอุสาไปแบบนั้น และเธอก็เห็นด้วยกับพี่สาว แต่การที่ทั้งสองคนอนุญาตให้เพนพาแฟนมาเที่ยวที่บ้าน พามารู้จักกับแม่และป้า นั่นมันยิ่งทำให้เพนทำตัวแย่ยิ่งขึ้น ทีแรกอัดแฟนของเพนก็แค่มาเที่ยวบ้านแป๊บๆแล้วกลับ แต่มาพักหลังๆ เริ่มมีนอนค้าง ซึ่งข้อนี้ทั้งแม่และป้าไม่เห็นด้วยอย่างยิ่ง จึงทำให้มีการโต้เถียงกันเกิดขึ้น แบบนี้มันไม่เหมาะสมเลยนะเพน ที่หนูจะพาแฟนมานอนค้างอ้างแรมที่นี่ หนูเป็นผู้หญิงนะ อุตส่าห์ผู้เป็นแม่เริ่มบทสนทนานี้ก่อน ด้วยหวังว่าลูกจะเข้าใจ งั้นถ้าหนูไปนอนบ้านอาจคงไม่เป็นไรสินะแม่ พอดีเลย หนูก็ว่าอยากจะย้ายไปอยู่กับเขาเหมือนกัน เพนพูดขึ้นมาอย่างไม่แยแส ว่าใจคนเป็นแม่จะรู้สึกอย่างไร นั่นยิ่งไม่ได้ใหญ่ เรายังไม่ได้แต่งงานกับเขา จะไปอยู่บ้านผู้ชายได้ยังไง จะทำอะไรเห็นแก่หน้าป้ากับแม่บ้างเถอะนะเพน อย่าทำให้แม่เขาต้องช้ำใจมากไปกว่านี้อีกเลย ป้าขอร้อง โอ๊ย จะทำแบบนั้นก็ไม่ได้ แบบนี้ก็ไม่ดี หนูบอกแล้วไงว่าหนูโตแล้ว หนูจะทำอะไรก็ได้ แม่กับป้าอย่ามายุ่งหน่อยเลย ถ้าไม่ให้อาจมานอนที่นี่ หนูก็จะไปอยู่บ้านเขาเอง เพนทำท่ากระฟัดกระเฟียด แล้วเดินปึงปังเข้าห้องเพื่อที่จะเก็บเสื้อผ้าไปอยู่กับแฟนหนุ่ม โดยไม่สนใจน้ำตาที่อาบนองหน้าของแม่เลยสักนิด ไม่นะแม่ไม่ให้หนูไป อย่าทำกับแม่แบบนี้เลย อุตส่าห์คว้ามือของลูกสาวไม่ให้เธอเก็บเสื้อผ้า แล้วออกไปจากบ้านหลังนี้ แต่มันก็ไม่ได้ผล กลับยิ่งทำให้เพนรู้สึกโมโหมากยิ่งขึ้น เธอผลักแม่ของเธออย่างแรง จนล้มไปชนกับขอบโต๊ะ หน้าผากของแม่เริ่มมีน้ำสีแดงๆซึมออกมา นี่หนูกล้าทำกับแม่ถึงขนาดนี้เลยเหรอ ป้าไม่คิดเลยนะ ว่าหนูจะหลงผิดถึงขนาดทำกับคนที่เป็นแม่ได้แบบนี้ ป้าเสริมเห็นว่าเหตุการณ์เริ่มรุนแรงขึ้น และเพนก็กระทำกับแม่จนเกินไป ก็แม่อย่ามาขวางหนูเองไว้นี่นาช่วยไม่ได้ ป้ากับแม่ไม่ต้องมาห้ามหนูเลยนะ ไม่อย่างนั้นหนูจะหนีไปให้ไกล ชาตินี้จะได้ไม่ต้องมาเจอหน้ากันอีก เพนเก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋าได้แค่ไม่กี่ชิ้น ก็เดินตัวปลิวออกจากบ้านไป โดยที่มีอุสานั่งร่ำไห้อยู่กับพื้น ไม่มีแม้เรี่ยวแรงจะวิ่งตามลูก ปล่อยมันไปเถอะอุสา ถ้ามันคิดว่าดูแลตัวเองได้ จิตใจมันทำด้วยอะไรนะ ดูสิ ทำให้แม่เจ็บขนาดนี้แล้วยังไม่แยแส อยากจะแร่ไปหาผู้ชายท่าเดียว ป้าเสริมปลอบใจแม่ของเพนว่าในสักวันหนึ่ง หากเพนคิดได้ และรู้ว่าคนที่รักและหวังดีกับลูกมากที่สุดก็คือแม่ วันนั้นเพนคงจะกลับมาที่บ้านเอง เพนออกมาใช้ชีวิตอยู่กับอาจอย่างเปิดเผยที่บ้านของเขา แต่พ่อแม่ของอาจก็ใช่ว่าจะเห็นด้วย นี่ไม่คิดจะไปเรียนกันแล้วหรอ สายป่านนี้แล้วยังไม่ตื่น ตั้งแต่เจ้าอาจมันมาคบกับเด็กคนนี้ ก็ชวนทำอะไรกันแย่ๆ ไม่มีอะไรที่มันจะดูเจริญขึ้นได้เลยนะพ่อ แม่ของอาจบ่นกับพ่อ โดยเห็นว่าลูกชายทำตัวแย่ลงทุกวันทุกวัน ทำไมแม่ อาจคบกับหนูแล้วมันเป็นไง พูดจาให้มันดีๆนะ ก็แค่ตื่นสาย ไม่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนให้ใครสักหน่อย อย่าปากมากนักนะแม่ เพนเริ่มก้าวร้าวกับแม่ของอาจ เธอกลายเป็นคนที่ไม่ยอมใคร ไม่มีแม้แต่ความเคารพยำเกรงผู้ใหญ่ บะนางหนู นี่ทำไมพูดแบบนี้กับแม่ของเจ้าอัดมันล่ะ ไออัดโว้ยตื่นมาดูแฟนเองกำลังด่าแม่ชอดๆจะปล่อยให้เป็นแบบนี้ไม่ได้นะโว้ยพ่อไม่ยอมนะ อัดได้ยินเสียงพ่อตะโกนเรียกจึงรีบออกมาดูเหตุการณ์ เห็นเพนกำลังโวยพ่อกับแม่ของเขาเป็นการใหญ่ นี่เป็นแบบนี้ทั้งผัวทั้งเมียเลยนะ เข้าข้างกันดีนัก รังเกียจหนูนักหรือไง แต่ก็ช่วยไม่ได้นะ เพราะว่าหนูเป็นเมียของอัดแล้ว เอาหน่าพ่อกับแม่อย่าไปหาเรื่องเพนเลยนะ เดี๋ยวเราสองคนจะรีบอาบน้ำแต่งตัวไปโรงเรียนกันเลย อัดพยายามห้ามพ่อกับแม่ โดยลืมไปว่า คนที่เขาควรห้ามน่าจะเป็นเพนมากกว่า ปล่อยมันไปแม่ ตอนนี้เลือดมันกำลังร้อน การใช้ชีวิตคู่มันไม่ง่ายหรอกนะ อีกหน่อยนานไปก็จะรู้สึกกันเอง เป็นจริงอย่างที่พ่อของอาจพูด การใช้ชีวิตคู่มันไม่ง่าย เมื่อเพนและอาจคบกันไปได้ไม่นาน ทั้งสองคนก็มักจะมีปากเสียงกันอยู่บ่อยๆ เรื่องที่เพนมีชายคนอื่นมาจีบ แต่ว่าชายคนนี้เขาเป็นผู้ใหญ่กว่าเพนมาก แถมยังมีครอบครัวอีกด้วย แต่เนื่องจากชายคนใหม่นี้มักจะชอบพาเพนไปซื้อของที่เพนอยากได้ ให้เงินใช้ไม่ขาดมือ ซึ่งอาจไม่เคยทำแบบนี้ให้เธอ เพราะเขายังไม่ได้ทำงาน และยังไม่มีรายได้ ที่จะเอาเงินมาบำรุงบำเรอเธอแบบนี้ อาจพยายามห้ามเพนแล้วในหลายๆ ครั้ง แต่ว่าเธอก็ไม่ยอมฟัง เขาไม่รู้จะทำอย่างไร จึงได้นำเรื่องนี้ไปบอกกับแม่ของเพน แม่ดูสิ เพนเขาทำตัวแบบนี้ มันไม่ไหวเลยนะแม่ ผมเตือนเขาก็ไม่ฟัง แม่ช่วยเตือนเขาหน่อยได้ไหม ตายแล้ว นี่หนูเพนถึงกลับไปแย่งคนที่เขามีครอบครัวแล้วอย่างนั้นเหรอ ก็โตขึ้นเยอะแล้วนี่ ทำไมยังไม่รู้จักผิดชอบชั่วดีอีกนะ ที่เมื่อก่อนเห็นอยากจะไปอยู่กับเจ้าอัดซะเหลือเกิน เสริมป้าของเพนรู้สึกหนักใจมากที่หลานสาวทำตัวแย่แบบนี้ การที่เพนเคยทำให้แม่ร้องไห้เสียใจก็เป็นบาปหนักอยู่แล้ว แต่นี่กลับไปข้องเกี่ยวกับผู้ชายที่มีครอบครัว ป้าเสริมไม่เข้าใจว่าทำไมหลานสาวถึงไม่รู้จักกลัวบาปกรรมเสียบ้าง ภรรยาของชายคนนั้นที่เพนไปยุ่งเกี่ยวด้วย เธอก็รู้เรื่องทุกอย่าง พยายามขอร้องอ้อนวอนให้เพนเลิกกับสามีของเธอแต่ก็ไม่เป็นผล อย่าทำแบบนี้เลยนะจ๊ะ ฉันเองยังมีลูกเล็ก อย่าพรากพ่อกับลูกเข้าไปเลยนะ เรื่องนี้ฉันว่าไปบอกกับสามีของคุณดีกว่า ไม่ต้องมาบอกฉันหรอก เพราะถึงยังไงเขาก็มาหาฉันอยู่ดี เพนไม่รู้จักผิดชอบชั่วดี ถึงขนาดเมียของเขามาขอร้องอ้อนวอนเธอแล้ว แต่ว่าเธอก็ยังไม่เห็นใจ ยังคงเดินหน้าที่จะคบกับเขาต่อไป เมียของชายคนนั้น เธอก็ได้ไปขอร้องอ้อนวอนสามีว่าให้เลิกยุ่งเกี่ยวกับเพน แต่ว่าเขาก็ไม่สนใจและยังยืนกรานว่าจะคบกับเพนต่อไป จนในที่สุดความอดทนของเมียหลวงก็สิ้นสุดลง เธอได้จ้างชายฉกรรจ์สองคน บุกเข้าไปในบ้านที่สามีของเธอซื้อให้กับเพน ชายสองคนนั้นทำร้ายเพนจนหน้าตาเสียโฉม เพนเองก็ต้องนอนอยู่ในโรงพยาบาลนานนับเดือน และในระหว่างนั้น ชายที่เธอว่าดีนักดีหนา กลับไม่เคยมาเยี่ยมเธอเลย คงมีแต่อัดเท่านั้นที่ยังมาหาเธอบ้างเป็นครั้งคราว เราเสียใจด้วยนะเพน เราเตือนเธอแล้วว่าอย่าไปยุ่งกับผู้ชายคนนั้น แต่เธอก็ไม่เชื่อ นี่เธอจะซ้ำเติมเราหรือยังไงอัด ว่าแต่เราสองคนจะกลับมารักกันเหมือนเดิมได้ไหม ตอนนี้เรารู้แล้วว่าไม่มีใครรักเราเหมือนกับเธอ อัดได้ยินดังนั้นก็ส่ายหน้า เขาไม่มีทางกลับไปอยู่กับผู้หญิงที่ทรยศเขาได้อีก ในท้ายที่สุด เพนก็ต้องแบกสังขาร แบกร่างที่บอบช้ำนั้นกลับมาอยู่กับแม่และป้า ใบหน้าที่เสียโฉม บวกกับร่างกายที่ยังแข็งแรงไม่เต็มร้อยทำให้เพนต้องทนทุกข์ทรมานอยู่บนเตียง นี่ยังไงล่ะ บาปกรรมที่มันทำกับเองไว้อุสา เคยทำให้แม่เสียใจจนน้ำตาตก แถมยังไปแย่งสามีของคนอื่นเขาอีก ใจบาปหยาบช้า จนต้องมาเจอเวรกรรมตามทันแบบนี้ อุตส่าห์ไม่คิดที่จะซ้ำเติมลูกสาว เพราะเพียงเท่านี้เธอก็ทรมานใจมากพออยู่แล้ว หน้าตาที่เสียโฉมแบบนี้ คงไม่สามารถทำกลับมาให้สวยได้อีกแล้ว และคงไม่มีชายใดที่อยากจะมองหน้าของเพน <laughs> แม่ ทำไมหนูต้องเจอเรื่องแบบนี้ด้วยนะ ทำไมหนูต้องเสียโฉม แล้วอย่างนี้หนูจะมีชีวิตอยู่ต่อไปได้ยังไง จะมองหน้าใครเขาได้ล่ะ ไม่เป็นไรหรอกนะเพน หนูก็อยู่กับแม่ที่นี่แหละ แม่กับป้าจะคอยดูแลหนูเอง เรื่องที่ผ่านมาก็ให้มันผ่านไป มันอาจจะเป็นเวรกรรมของลูกก็ได้ ที่ไปทำความทุกข์ใจลำบากใจให้กับคนอื่น จนเขาต้องตอบแทนหนูมาแบบนี้ อุตส่าห์ได้แต่ปลอบใจลูกสาวให้เธอยอมรับความจริง ว่าจากนี้ต่อไป ชีวิตของเธอมันคงจะไม่ได้สวยงามเหมือนเดิมแล้ว แต่ว่าเพนก็จะยังคงมีแม่และป้าที่คอยดูแลอยู่ไม่ห่าง ทั้งสองคนอโหสิกรรมให้กับเพนแล้ว ไม่ว่าจะอย่างไร เพนก็เป็นลูกสาวของแม่อุสาและเป็นหลานของป้าเสริมอยู่เหมือนเดิม